ปลื้มจิตร์นำทัพสุพรีมลุยลูกยางไทยแลนด์ลีก โค้ชยะ ตั้งเป้ากลับมาทวงแชมป์ วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกสิบห้า โลมาสีชมพู สุพรีมทิพยชลบุรี อีเทค รองแชมป์เก่าเมื่อปีที่ผ่านมาประกาศรายชื่อนักกีฬา ยี่สิบ คนที่จะใช้ลงแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ในเลกที่ หนึ่ง ซึ่งยังคงนำทัพโดย พี่เสือ กัปตันหน่องปลื้มจิตร์ถินขาวเช่นเดียวกับฤดูกาลที่ผ่านมาโดยทางด้าน โค้ชยะ ณัฐพล ศรีสมุทรทรนาคหัวหน้าผู้ฝึกสอนตั้งเป้าทวงแชมป์กลับคืนมาให้ได้ โค้ชยะเปิดเผยว่าสำหรับทีมสุพรีมทิพยชลบุรี อีเทค ในปีนี้เป้าหมายของเรามีอย่างเดียวคือเราต้องทวงแชมป์กลับมาให้ได้ เพราะเมื่อปีที่แล้วเราพลาดได้เพียงแค่รองแชมป์ โดยในปีนี้เรานำนักกีฬาอายุน้อยจากทีมอะคาเดมี่ขึ้นมาเสริมทีมหลายคนผสมกับรุ่นพี่ในทีมที่มีอยู่โดยส่วนตัวคิดว่าถ้านักกีฬาสายเลือดใหม่ที่เข้าทีมมาสามารถลงเล่นเข้ากับระบบทีมได้เราก็จะพยายามผลักดันส่งลงเล่นให้ได้มากที่สุดเพื่อเก็บประสบการณ์ในเกมการแข่งขันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับคู่แข่งในแต่ละนัดด้วยส่วนนักกีฬารุ่นพี่ก็ต้องรักษาขีดความสามารถในการเล่นเอาไว้หลักๆทีมเราก็ยังคงเน้นในเรื่องระบบทีมเป็นหลักเราต้องพยายามฝึกซ้อมให้ได้เหมือนกับปีที่ผ่านมาแต่ปีที่แล้วเราก็ยังมีผิดพลาดอยู่ในบางทาง กษาเราก็ต้องฝึกซ้อมอย่างหนักเพื่อลดข้อผิดพลาดลดข้อเสียของเราให้ได้ตัวนักกีฬาทุกคนเองก็มีความมุ่งมั่นที่จะคว้าแชมป์ให้ได้เช่นเดียวกับ นอในส่วนของนักกีฬาต่างชาติเราก็พยายามมองหานำเข้ามาช่วยทีมอยู่ถ้ามีโอกาสในเลขที่สองก็อาจจะเสริมเพิ่มก็เป็นได้ปีนี้มีการแข่งขันหลายจังหวัดทั้งที่นครปฐม นครราชสีมาและกรุงเทพยังไงก็ฝากแฟนๆติดตามเชียร์ทีมเราด้วยนะครับ ทางสโมสรจะมีกำหนดการแถลงข่าว ทิป เอ็กซ์ Supreme Shaping the Future พร้อมทั้งเผยโฉมชุดแข่งขันที่จะใช้ในฤดูกาลนี้เป็นครั้งแรกในวันจันทร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกา เป็นต้นไปที่อาคารทิพยประกันภัยสำนักงานใหญ่ถนนพระรามสามซึ่งในวันเสาร์นี้แฟนๆสามารถติดตามกิจกรรมทางหน้าแฟนเพจเพื่อเป็นหนึ่งในแฟนคลับ สามสิบ ท่านที่จะได้สิทธิพิเศษเข้าร่วมงานครั้งนี้กันด้วยนะคะ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในเลขที่หนึ่งมีดังนี้ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนพบกับนครราชสีมาหุ้ยหวางคิวมินซีที่อาคารนิมิบุตร บี ที เอส สนามกีฬาแห่งชาติ เวลา สิบสองนาฬิกา วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนพบกับนครนนท์ที่สนามกีฬานครปฐมเวลา สิบแปดนาฬิกา วันเสาร์ที่ สาม ธันวาคมพบกับสวนกุหลาบนนท์ที่ เอ็ม ซี ซี ฮอลล์เดอะมอลล์บางกะปิเวลา สิบห้านาฬิกา วันศุกร์ที่ เก้า ธันวาคมพบกับขอนแก่นสตาร์ที่สนามกีฬานครปฐมเวลา สิบแปดนาฬิกา วันอาทิตย์ที่ สิบแปด ธันวาคมพบกับแก่นนครมหาวิทยาลัยกีฬาแห่งชาติที่อาคารนิมิบุตร บี ที เอส สนามกีฬาแห่งชาติ เวลา สิบสองนาฬิกา วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมพบกับไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟ แอร์ฟอร์สที่สนามกีฬานครปฐมเวลา สิบแปดนาฬิกา
T-Sport.
วันเสาร์ที่ เจ็ด มกราคมพบกับแซลมิง อาร์ เอส ยู ที่ เอ็ม ซี ซี ฮอลล์เดอะมอลล์บางกะปิเวลา สิบห้านาฬิกา